โรงเรียนบ้านนายาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลนายาง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายเอกกิ่งจันทร์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 23 คน และมีจำนวนนักเรียน 332 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนายาง จัดการศึกษามุ่งสู่มาตรฐาน พัฒนาการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านนายาง ได้ดำเนินการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา โดยมี 8 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 1. มีการศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา และข้อบ่งชี้ เพื่อประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน กำหนดผู้รับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในกระบวนการทำงานอย่างชัดเจน 2. มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการกำหนดจุดเน้น จุดเด่น และสะท้อนอัตลักษณ์ และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษาที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด 3. มีการกำหนดค่าเป้าหมาย ตัวบ่งชี้ทุกมาตรฐานให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา 4. มีการประกาศ ประชาสัมพันธ์ ค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐาน และตัวบ่งชี้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกทราบด้วยวิธีที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 1. มีการศึกษา วิเคราะห์ สภาพปัญหา และความต้องการของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศที่ครบถ้วนและทันสมัย 2. มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย จากข้อมูลสารสนเทศที่ครบถ้วนและทันสมัย มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. มีการกำหนดวิธีการดำเนินงานทุกกิจกรรมให้สอดคล้องกับทุกมาตรฐานการศึกษา โดยใช้กระบวนการวิจัย และมีการวัดผล ประเมินผล การพัฒนาบุคลากร และบริหารจัดการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด 4. มีการสำรวจแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อนำมาวางแผนการใช้ประโยชน์ในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน 5. มีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจนให้กับบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียนร่วมรับผิดชอบและดำเนินงานตามที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. มีการกำหนดบทบาทหน้าที่และแนวทางการมีส่วนร่วมของบิดา มารดา ผู้ปกครอง องค์กร หน่วยงาน ชุมชน และท้องถิ่นอย่างชัดเจน 7. มีการกำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับกิจกรรม โครงการอย่างชัดเจน 8. มีการเสนอแผนพัฒนาการจัดการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบอย่างมีระบบ และแจ้งให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ 9. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการประจำปี 10. มีการกำหนดปฏิทินการทำงาน ผู้รับผิดชอบ และมีแผนกำกับติดตามการดำเนินงานประจำปี 11. มีการเสนอแผนปฏิบัติการประจำปี ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบตามขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 3 การจัดระบบและบริหารสารสนเทศ 1. มีการจัดโครงสร้าง จัดระบบ รูปแบบ การบริหารของสถานศึกษา ครอบคลุม 4 ด้าน คือ วิชาการ งบประมาณ บุคคล บริหารงานทั่วไป และกำหนดผู้รับผิดชอบชัดเจน 2. มีการกำหนดผู้รับผิดชอบการจัดระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน 3. มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปปรับปรุงและพัฒนาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 1. มีการปฏิบัติตามแผนประจำปีตามกรอบระยะเวลาและกิจกรรมโครงการที่กำหนด 2. มีผู้รับผิดชอบและผู้ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามหน้าที่และความรับผิดชอบตามที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 5 การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1. มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการติดตาม ตรวจสอบ ตามความรู้ความสามารถ โดยมีการวางแผนและตามกระบวนการอย่างเป็นระบบ 2. มีการติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย อย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง 3. มีการจัดทำรายงานด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และนำผลการตรวจสอบไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. มีการเตรียมการและให้ความร่วมมือในการติดตามและตรวจสอบอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 6 การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 1. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิ และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน เพื่อดำเนินการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา 2. มีการกำหนดกรอบแนวทาง วางแผนการประเมิน และมีเครื่องมือประเมินที่หลากหลายและเหมาะสม องค์ประกอบที่ 7 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน 1. มีการสรุปและจัดทำรายงานประจำปีที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียนและผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษาตามรูปแบบที่กำหนด 2. มีการตรวจสอบคุณภาพของรายงานให้มีความชัดเจนและสมบูรณ์อย่างเป็นระบบ 3. มีการเผยแพร่รายงานประเมินที่หลากหลาย และรวบรวมข้อคิดเห็นที่ได้นำไปใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่ 8 การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 1. มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา 2. นำผลการประเมินคุณภาพภายในมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสารสนเทศเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหารและการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง 3. มีการเผยแพร่ผลการพัฒนาคุณภาพด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม ผลความสำเร็จของโรงเรียนบ้านนายาง 1. ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2551 2. ได้รับรางวัลให้เป็นโรงเรียนในฝัน เป็นโรงเรียนดีประจำอำเภอ จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ 3. รางวัลเศรษฐกิจพอเพียง 4. ได้รับรางวัลผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานดีเด่น โครงการสถานที่ทำงานน่าอยู่ น่าทำงาน สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีชีวิตชีวา ปี 2556 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข 5. ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกิจกรรม อย.น้อย จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีการศึกษา 2557 ระดับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ และ 6 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกิจกรรม อย.น้อย จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีการศึกษา 2558 ด้านความต่อเนื่องยั่งยืน ระดับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่